สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันครับ น้องเรอุแว้ แม่ทาทาสุดปลื้ม ลูกคลอดหนักเกือบสามโล โพสต์รัวๆสุขสมใจวันที่รอคอยนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงค่ำวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าห้าเก้า นักร้องสาวชื่อดังนะครับ อมิตา ทาทายัง สีณพงศ์ภิภิธ คลอดลูกชายน้องเรแล้วที่โรงพยาบาลสมิติเวช สุขุมวิท โดยมีหมอ ฉัตรอดุลนะครับ สีณพงศ์ภิภิธ สามีสุดที่รัก ให้กำลังใจอยู่เคียงข้าง ทั้งนี้คุณแม่ป้ายแดงได้ให้กำเนิด บุตรด้วยวิธีผ่าคลอด โดยคุณหมอ นิธิวัฒน์ กิจศรีอุไร รวมตั้งชื่อ บุตรชายว่าเด็กชายเล ศรีณพงศ์พิพิธ น้ำหนักแรกคลอดนะครับ สองจุดเก้าสี่ห้า กิโลกรัม สูง ห้าสิบ เซนติเมตร ขณะนี้น้องเลมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง สำหรับชื่อของเลมีความหมายถึงแสงสว่าง ซึ่งตรงกับความหมายของชื่อคุณแม่ อมิตาที่แปลว่าแสงที่ไม่มีวันสิ้นสุด คุณแม่ทาทาเผยความรู้สึกถึงการคลอดบุตรชายว่าตื่นเต้นมากๆ รู้สึกตื่นตื้นตันมาก ด้วยที่ได้เป็นแม่และได้เจอกับเลสักที ทั้งนี้คุณพ่อหมอและคุณแม่ทาทาพร้อมเปิดใจให้แถลงข่าว กับสื่อมวลชนนะครับ พร้อมรวมเก็บภาพน้องเลในวันที่ สิบสี่ มกราคม เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ณ ห้องประชุมใหญ่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะครับ